ประวัติครูบาแบ่ง ครูบาแบ่งถามุตะโมเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น ห้า ค่ำเดือน เก้า ปีมะเสงที่หมู่บ้านตะโนด ตำบลตะโนด อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จึงถือได้ว่าเป็นชาวโคราชโดยกำเนิด ชื่อเดิมและครอบครัว ชื่อเดิมของท่านนายเสมาจุ่มกลางเป็นบุตรของนายมากจุ่มกลางกับนางอ่องจุ่มกลางมีพี่น้องชายหญิงรวมกันเจ็ดคนโดยท่านเป็นบุตรคนที่สามด้วยความที่ครอบครัวของท่านเป็นแพทย์แผนโบราณและเป็นหมออาคมไสยเวทที่ถ่ายทอดวิชาสืบต่อกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายทำการรักษาผู้คนในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงที่เจ็บป่วย พระครูบาแบ่งในวัยเด็ก ครั้นเมื่อท่านอายุได้ สิบสอง ปีก็เรียนจบระดับประถมต้นจากโรงเรียนวัดบ้านตะโนด จากนั้นท่านก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น แต่ท่านได้เริ่มศึกษาศัพท์วิชาแพทย์แผนโบราณ การรักษาโรคภัยด้วยยาหม้อและสมุนไพร ท่านมีโอกาสได้ศึกษาอ่านเขียนอักขระขอมตามหลักคัมภีร์โบราณ และได้รับการถ่ายทอดเวทมนต์คาถามหาบทต่างๆจากนายมากผู้เป็นบิดา จากการที่ท่านตั้งใจรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ทางการแพทย์แผนโบราณเป็นอย่างดี เมื่อท่านอายุได้ สิบสี่ ปีก็สามารถรักษาชาวบ้านให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้ บิดาจึงไว้วางใจให้ช่วยรักษาชาวบ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นหมอน้อย ที่ได้รับการนับถือจากชาวบ้านตะโนดตั้งแต่เยาว์วัย ในวัยหนุ่มและจุดเปลี่ยนในชีวิต เมื่ออายุย่างเข้าวัยหนุ่มชีวิตในวัยนี้ของท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต เมื่อในหมู่บ้านตะโนดของท่านมีชีปะขาวผู้หนึ่ง ซึ่งมีร่างกายสูงใหญ่ผิดจากคนธรรมดา เดินธุดงค์จาริกแสวงบุญมาปรากฏอยู่ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน สอบถามได้ความว่าท่านเดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาจากฝั่งประเทศลาว มีอาสมถิ่นที่พำนักอยู่ภูเขาควาย ดินแดนที่มีความลี้ลับอาถรรพ์เป็นป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยถ้ำและหุบเขาสูงชันที่ทอดตัวอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาว ที่ภูเขาควายแห่งนี้คือสถานที่ที่พระเกจิอาจารย์ของไทยหลายรูปได้ธุดงค์ไปถึงมาแล้ว และที่ภูเขาควายแห่งนี้ก็เป็นตักศิลาวิชาอาคมไสยเวทของชีปะขาวผู้นี้ ท่านมีชื่อว่า ครูบาศรีหราช ผู้ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมสาย พลต้องเนนคำและท่านหมอเทพจากสาย สำเร็จลุน ซึ่งเป็นพระเกจิระดับปรมาจารย์ของประเทศลาว เมื่อท่านทราบดังนี้จึงเกิดความเลื่อมใส ท่านจึงได้ฝากตัวขอเป็นศิษย์ออกติดตามรับใช้ครูบาศรีหราชในระหว่างที่เดินธุดงค์ในไทยทั้งทั้งที่ท่านยังเป็นเพศฆราวาส ลากลับบ้านและบวชเรียนศึกษาพระธรรม จากนั้นก็เดินทางข้ามฝั่งไทยไปจนถึงอาสมที่พำนักภูเขาควาย ท่านได้คอยรับใช้และได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากครูบาศรีหราชจนสำเร็จในระดับหนึ่ง ท่านจึงกราบลาครูบาเพื่อเดินทางกลับมายังบ้านตะโนดอีกครั้ง พอถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีอายุได้ ยี่สิบห้า ปีถึงเกณฑ์บวชเรียนศึกษาพระธรรมท่านได้กราบลาอุปสมบทที่วัดบ้านตะโนด โดยมีพระอุปัชฌาย์คือ พระครูวัชรยานวิสุทธิ์ เจ้าอาวาสวัดด่านทองหลางเจ้าคณะอำเภอโนนสูง ในขณะนั้นท่านได้รับฉายาทางธรรมว่า ถามุตตโม ซึ่งมีความหมายว่า ผู้มีฐานะอันอุดม ครูบาศรีหราชละสังขาร เมื่อบวชได้สี่เดือนหลังจากออกพรรษาในปีนั้นท่านได้ปลีกวิเวกเริ่มออกเดินธุดงค์โดยทันที ด้วยความมีมานะเป็นมุ่งมั่นและมีจิตใจที่แน่แน่ว ประกอบกับเป็นผู้มีวิชาอาคมติดตัว หลังจากที่ท่านได้ออกธุดงค์ไปตามที่ต่างๆเป็นเวลาหนึ่งปี ท่านมีโอกาสได้พบกับครูบาศรีหราชที่อาสมภูเขาควายอีกครั้งหนึ่ง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจนสำเร็จถึงขั้นสูงสุด จากนั้นท่านได้เดินธุดงค์ข้ามฝั่งลาวกลับมายังวัดตโนดอีกครั้งหนึ่ง แต่พอถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครูบาศรีหราชได้ละสังขารท่านจึงเดินทางกลับไปยังภูเขาควายและอยู่จัดการศพจนเรียบร้อย ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ท่านเสียใจมากจนต้องลาสิกขาบทกลับมาเป็นฆราวาส จากนั้นท่านได้เดินทางไปที่ต่างๆ เพื่อค้นหาสัจธรรมบางสิ่งให้กับตัวเอง บิดาล้มป่วยและที่มาของชื่อ ครูบาแบ่ง จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท่านได้รับข่าวบิดาล้มป่วยด้วยอาการอัมพฤกษ์ ท่านได้ทำการรักษาโดยใช้วิชาความรู้ที่มีแต่ก็ไม่สามารถรักษาบิดาให้หายได้ ท่านจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขอบวชแก้บนให้บิดาโดยตั้งใจจะบวชเป็นเวลา สิบห้า วัน แต่ในระหว่างที่บวชแก้บนอยู่นี้ ท่านได้เห็นความเจ็บป่วยของบิดา เห็นการเจ็บป่วยล้มตายของชาวบ้าน และเห็นความทุกข์ยากลำบากของชาวบ้าน ทำให้ท่านได้มีโอกาสได้เข้าใจถึงหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเกิดคิดเปลี่ยนใจขออยู่ในร่มกาสาวพักต่อไป เพื่อคอยช่วยเหลือญาติพี่น้องและชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ให้ได้นำหลักธรรมะมาใช้ในการนำพาชีวิตให้กลับมาดีขึ้นได้ ท่านได้รับการเรียกขานชาวบ้านและลูกศิษย์ว่า ครูบาแบ่ง ครูบากฤษณะและยุติการออกเดินธุดงค์ ครูบาแบ่ง ด้วยเพราะความใจดีเมื่อชาวบ้านขออะไรท่านก็ให้โดยไม่หวงหรือยึดติด จากนั้นท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์ตามป่าเขาในประเทศไทยเรื่อยมา และได้มีโอกาสจำพรรษาร่วมกับครูบากฤษณะซึ่งเป็นศิษย์ของครูบาศรีหราชอีกผู้หนึ่ง จนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านจึงได้ยุติการออกเดินธุดงค์และจำพรรษาอยู่ที่วัดตโนดตั้งแต่นั้นมา เนื่องจากปัญหาสุขภาพร่างกายและอายุที่มากขึ้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ท่านได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูสังฆารักษ์ ที่มาของคำว่า ครูบา การที่ชาวบ้านเรียกขานพระสงฆ์ว่า ครูบา นั้นเป็นเพราะท่านได้ศึกษาธรรมะและวิชาอาคมอยู่ที่ประเทศลาวเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งชาวลาวและชาวไทยล้านนาจะใช้ภาษาถิ่นเรียกพระภิกษุที่มีความรู้ และสามารถถ่ายทอดความรู้นั้นให้กับผู้รับการศึกษาจนเข้าใจ และสามารถนำไปถ่ายทอดต่อไปได้อีก ซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกผู้หนึ่ง